สวัสดีค่ะ Horo With Sis กลับมาพบกับทุกท่านแล้วนะจ๊ะ รอบนี้ก็เป็นดวงรายสัปดาห์ของคนที่เกิดวันศุกร์แล้วนะ จะกินระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 21 ถึง 27 พฤศจิกายน เราจะดูกัน 5 เรื่องเหมือนเดิม คือการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ และโชคลาภนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่า ว่าคนเกิดวันศุกร์สัปดาห์นี้จะเป็นยังไงกันบ้าง โอเค เดี๋ยวสับไพ่ก่อน ส่งจิตส่งใจมาอธิษฐานตอนสับไพ่ก็ได้นะ เหมือนเดิมบางคนอาจจะสงสัย เอ๊ะ ก็เปิดไปก่อนที่จะมาลงคลิปนี่นะ <laughs> ให้อธิษฐานตอนนี้ได้เหรอ ได้ ระนาบของจิตบางทีไม่มีกาลเวลานะจ๊ะ โอเค เรียบร้อย คนเกิดวันศุกร์นะ โอเค ขอจัดนิดนึง เรายังคงใช้ไพ่ไทยเหมือนเดิมนะ เพราะรู้สึกว่าเวลาหน้าไพ่ขึ้นชัดเจนอ่านง่าย แล้วก็คนที่เห็นไพ่ก็รู้สึกว่าไพ่สวยอะไรอย่างนี้ เริ่มเลยการงานก่อน คนเกิดวันศุกร์ การงาน โอ้ การงานคนเกิดวันศุกร์นะ ช่วงต้นสัปดาห์ยังไม่ค่อยมีอะไรหวือหวา อะไรที่ทำมาก็ทำไปเรื่อยๆ แต่ไพ่เหมือนมีการบอกว่าให้เก็บรักษา ถ้าหากใครทำงานเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะ หรือมีเงินเรื่องทั้งเรื่องงานก็ต้องมีเงินเข้ามาเกี่ยวเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเนาะ บางทีส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าหากใครที่ทำงานเกี่ยวกับฝ่ายบัญชี หรือทำงานเกี่ยวข้องกับ เรื่องตัวเลขเรื่องเงินทอง ให้รักษาระวังดีๆนิดนึง กับไพ่บอกว่าถ้าหากใครทำมาค้าขายช่วงต้นสัปดาห์ยังไม่เหมาะแก่การลงทุนอะไรทั้งสิ้นนะจ๊ะ ใครที่คิดจะเริ่มโปรเจกต์ใหม่หรือคิดจะทำอะไรใหม่ๆในช่วงนี้อย่าพึ่งต้นสัปดาห์ไม่ใช่ช่วงที่เหมาะที่จะทำอะไรใหม่ ไพ่บอกว่าให้ทำอะไรที่เคยทำมาทำไปก่อน แต่ว่าทำให้มันดี ทำให้มันรอบคอบเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็ เหมือนกับคอยเก็บรายละเอียดให้มันครบๆในเรื่องงาน แล้วมันจะดีกว่า ยังไม่ต้องไปริเริ่มหรือทำอะไรเพิ่มในช่วงต้นสัปดาห์ แต่ช่วงกลางสัปดาห์เนี่ย ใครที่อยากจะทำอะไรเนี่ย สามารถทำได้ ใครอยากจะเริ่มอะไรเริ่มได้ จะต้องมีการ บางคนอาจจะต้องมีการใช้เงินทำงานในช่วงกลางสัปดาห์ อาจจะจ่ายไปเพื่อจ้างคนเพิ่มหรือจ่ายไปเพื่อให้เขามาทำงานให้เราอะไรอย่างเงี้ย แต่จะต้องมีการเสียเงินเพื่อให้งานน่ะเดินหน้า ค่อนข้าง จะเยอะพอสมควรกับอีกอย่างหนึ่งไพ่เตือนว่าถ้าหากใครที่เป็นนายจ้าง จะต้องมีความเป็นธรรมต่อลูกจ้างอย่างมาก ไม่ว่าจะ ถ้าหากเราดูแลคนอ่ะเราดูแลด้วยพระเดชแล้วเราต้องมีพระคุณด้วยเข้าใจเนาะ แล้วต้องมีการเหมือนกับให้สินน้ำใจเล็กๆน้อยๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างจะต้องยืนอยู่บนพื้นฐานของความชอบธรรมความเป็นธรรมและความเที่ยงตรง คนไหนควรได้มากก็ให้มากคนไหนควรได้น้อยก็ให้ลดหลั่นกันไปก็ได้แต่จะต้องไม่มีการไปบอกกันว่าเฮ้ยคนนี้มากกว่าคนนี้น้อยกว่าไม่ได้นะหรือถ้าหากคุณกลัวมันจะมีประเด็นอะไรขึ้นมาเนี่ย คุณก็เอาผลงานของแต่ละคนออกมาดูเลยว่าเฮ้ยคนนี้ผลงานงี้งี้คนนี้ควรได้คนนี้ไม่ควรได้คนนี้ไม่ต้องได้อะไรก็แล้วแต่แต่ไพ่ขึ้นว่าจะต้องมีการ ให้ก่อนเพื่อที่จะ ให้งานเนี่ยตัวงานเนี่ยมันดำเนินไปได้อย่างราบรื่นในช่วงกลางสัปดาห์นะ หรือไม่อาจจะต้องมีการจ้างคนเพิ่มหรือทำอะไรเพิ่มหรือเปล่าไม่แน่ถ้าหากใครที่เป็นนายจ้างหรือใครที่อยู่ในระดับ ที่เป็นผู้บริหารอะไรแบบเนี้ย นะ จะต้องมีการใช้เงินเพื่อให้งานดำเนินเดินหน้าต่อไปได้นะ โอเคส่วนปลายสัปดาห์คนเกิดวันศุกร์คือดีมากมีการเฉลิมฉลอง3ถ้วยขึ้นมาแสดงงานประสบผลสำเร็จไปได้ด้วยดีอะไรที่วาดหวังไว้ในเรื่องการงานคือได้หมดทุกอย่างมีการฉลองแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะช่วงปลายสัปดาห์โอเค เรียบร้อยการงานต่อไปเรามาดูการเงินกันบ้าง การเงินคนเกิดวันศุกร์ อุ้ยคนเกิดวันศุกร์การเงินสวยมาก คือที่ขลุกขลักหน่อยแค่ช่วงต้นสัปดาห์ที่เหมือนกับว่ารายจ่ายเยอะรูรั่วเยอะแล้วก็แต่ว่าถามว่าขาดมือไหมไม่ขาดมือนะเงินเข้ามาเรื่อยๆแต่ก็มีรายจ่ายจุกจิกเต็มไปหมดเลยทำไมจะต้องเดี๋ยวจ่ายนั่นเดี๋ยวจ่ายนี่เดี๋ยวจ่ายนู่นเหมือนกับเรือที่มันรั่ว มันก็ต้องคอยปะคอยอุดคอยเหมือนกับเงินที่มันรั่วคือมันได้มามันไปได้มันดำเนินไปได้อยู่แต่ว่ามันก็มีเหตุให้ต้องใช้ต้องรั่วไปทางนั้นทางนี้เยอะแยะไปหมดเลย ไม่เป็นไรแค่ช่วงต้นสัปดาห์ช่วงกลางสัปดาห์กับปลายสัปดาห์คือสวยมากในเรื่องการเงินมีสิทธิ์ได้เงินได้ทองเข้ามาค่อนข้างเยอะมากๆบางคนอาจจะได้มาเป็นเงินก้อนเลยก็ได้นะจ๊ะเพราะว่านี่เดอะสตาร์ขึ้นแล้วก็ตำแหน่งถามเรื่องการเงินก็ได้เด็กถือเหรียญออกมาไพ่ใบกลางเนี่ยนะช่วงกลางสัปดาห์เนี่ย แสดงว่าจะต้องได้เงินได้ทองได้อะไรมาแน่นอนอีกอย่างหนึ่งคือด้วยความที่เด็กถือเหรียญใช่ไหม ผู้ที่จะนำโชคลาภเรื่องเงินทองมาให้น่าจะต้องเกี่ยวกับเด็ก หรือใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเด็กอะไรแบบเนี้ย มีสิทธิ์ที่จะได้เงินได้ทองค่อนข้างเยอะพอสมควร โดยเฉพาะช่วงปลายสัปดาห์ด้วยก็เหมือนกันเพราะThe Star ขึ้นแล้ว แล้วขึ้นตำแหน่งเรื่องการเงินเนี่ยแสดงว่าเงินสะพัดมากสำหรับคนเกิดวันศุกร์ในช่วงปลายสัปดาห์นะจ๊ะ การเงินดีดี อีกอย่างหนึ่งพอเป็นไพ่ The Star เดี๋ยวให้ดูอีกนิดนึง ใบไหน มันเป็น feeling แบบ ถ้าหากไพ่ใบนี้ขึ้นมานี่เหมือนไพ่เขาเตือนว่า เอาเวลาคุณได้อะไรดีๆมาช่วงกลางสัปดาห์มีไพ่เด็กถือเหรียญเหมือนคุณกำลังจะได้เวลาคุณได้สิ่งดีๆมาแล้ว อย่าลืมว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้มามันมาจากผลบุญผลกุศลหรือความดีที่คุณได้เคยทำมาก่อน ไม่ว่าคุณจะจำได้หรือไม่ได้ก็ตาม เพราะบางอย่างมันก็เป็นบุญที่อาจจะทำไว้นานแล้ว แล้วเพิ่งถึงเวลาที่จะให้ผลนะ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่คุณทำบุญช่วงปลายสัปดาห์ ถ้าเป็นไปได้อย่าลืมที่จะกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลสักหน่อยนะจ๊ะ ให้เกี่ยวกับงานที่เราทำให้กับทุกผู้ทุกคน ทุกรูปนาม ทุกดวงจิต ทุกดวงวิญญาณที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องงานของเรา เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินของเรา อุทิศไปให้เขาหน่อย แล้วก็อย่าลืมให้ตัวเองและให้ผู้ที่ดูแลคุณอยู่ด้วย จะยิ่งให้การทำให้การเงินของคุณลื่นไหลคล่องตัวยิ่งกว่าเดิมนะ ใครอยากปล่อยปลาก็ปล่อย เพราะเกี่ยวกับน้ำนะจ๊ะ ใครอยากทำบุญน้ำดื่มก็ทำ ถ้าทำกับพวกนี้จะยิ่งเสริมเรื่องการเงินให้เงินมาแบบร่มเย็นเป็นสุข แล้วก็อยู่กับเราอย่างร่มเย็นเป็นสุขแล้วก็มีความลื่นไหลราบรื่นด้วยนะจ๊ะ อันนี้เรื่องการเงินคนเกิดวันศุกร์นะ ต่อไป เรื่องความรัก ความรักคนเกิดวันศุกร์จะเป็นยังไง ไพ่พระฤาษีขึ้นเหมือนกัน ไพ่พระฤาษีขึ้น ความรักอะดีมาก แต่ว่าเหมือนกับไพ่บอกว่าช่วงต้นสัปดาห์ให้ปลีกวิเวกก่อน อย่าเพิ่งไปอะไรมากกับเรื่องความรักนะ หรือไม่บางคนก็จะมีฟีลลิ่งแบบอยากอยู่คนเดียว ถึงจะมีคู่หรือมีครอบครัวมีอะไรก็แต่เป็นฟีลลิ่งแบบอยากอยู่กับตัวเองในช่วงต้นสัปดาห์ อยากอยู่กับตัวเอง ปลีกวิเวก ศึกษาตัวเอง เรียนรู้ตัวเอง อยู่กับตัวเองเงียบๆ หรือบางทีก็อาจจะไม่เงียบอะ <laughs> แต่อยากจะอยู่เคลียร์อะไรบางอย่างกับตัวเองมากกว่า เพื่อที่จะไปต่อได้ บางคนมีฟีลลิ่งอยากจะพักผ่อนอยู่กับตัวเอง ไม่อยากไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับใคร อยากอยู่แบบสงบสุขนิดนึง สักนิดนึงก็ยังดีในช่วงต้นสัปดาห์นะ แต่ช่วงกลางสัปดาห์เริ่มโอเคแล้ว อาจจะเป็นช่วงที่เหมือนกับว่าถ้าหากใครที่ยังไม่มีคู่เนี่ย หรือยัง ยังไม่ได้แต่งงานยังไม่ได้มีใครเข้ามาในหัวใจเนี่ยช่วงกลางสัปดาห์มีสิทธิ์ที่จะ ได้ออกไปพบเจออะไรบางอย่างหรือใครบางคน ผ่านการเดินทางผ่านการท่องเที่ยวหรือบางคนเริ่มมองหาเพื่อนที่จะมาอยู่ด้วยกัน เป็นไปได้นะบางคนอาจจะเจอจากการท่องเที่ยวเดินทางอะไรอย่างเงี้ยเจอคนถูกใจถูกชะตาช่วงเดินทางช่วงท่องเที่ยว แต่ว่าไพ่ยังไม่ได้บอกว่าความสัมพันธ์จะฟันธงไปในรูปแบบไหนบอกแค่ว่าคุณอาจจะมีสิทธิ์ได้พบได้เจอก็ได้หรือบางคน อาจจะมีโอกาสนะ มีคนรักอยู่แล้วมีแฟนอยู่แล้วมีโอกาสได้ไปเดินทางท่องเที่ยวด้วยกันทำให้มันเหมือนมีความมันเหมือนมันเฟรชขึ้นมันเฟรชขึ้นมันสดชื่นขึ้นกว่าเดิมความสัมพันธ์ทุกความสัมพันธ์บางทีนานๆไปมันก็เบื่อหน่ายอะเนาะถ้าหากเกิดทุกอย่างซ้ำเดิมทำงานหาเงินกลับมาเจอกันเป็นรูทีนบางทีก็เบื่อถ้าหากเปิดหูเปิดตาไปเที่ยวด้วยกันบ้างบางทีจะทำให้ความสัมพันธ์ความรักมันกลับมาชุ่มชื่นใจแล้วก็เหมือนกับมีความรื่นเริงใจมากขึ้นโอเค ส่วนช่วงปลายสัปดาห์9ถ้วยความรักเกี่ยวกับความรักไพ่ใบนี้ขึ้นบอกเลยว่าความรักสวยมากความรักดีมากคุณจะรู้สึกถึงความอิ่มอกอิ่มใจแล้วก็มีความสุขในเรื่องความรักมากๆเลยในช่วงปลายสัปดาห์ทุกอย่างคือดี สุดๆไปเลยช่วงปลายสัปดาห์ความรักคนเกิดวันศุกร์นะ ต่อไป ความรักแล้วเรามาดูเรื่องสุขภาพกันดีกว่า สุขภาพคนเกิดวันศุกร์ใบไหนใบนี้ สุขภาพไม่ค่อยดี เรื่องอื่นดีหมดมากคนเกิดวันศุกร์นะยกเว้นสุขภาพ ช่วงต้นสัปดาห์ยังไม่เป็นอะไรปกติ ช่วงกลางช่วงปลายสัปดาห์ให้ระวังหนักๆระวังเรื่องของมีคมด้วยระวังเรื่อง ทะเลาะเบาะแว้งแล้ว บางทีคุณไม่ได้ไปทะเลาะอะไรกับใครแต่เข้าไปอยู่ใกล้ๆในวงที่เขาตีกันที่เขาทะเลาะกันแล้วโดนลูกหลงก็ให้ระวังนะเพราะว่ามันมีด้วยความ5ดาบขึ้นมาจะเสียอกเสียใจจากคนอื่นหรือไม่ก็ มันมีดาบปักอย่างเงี้ยก็ต้องระวังเรื่องของมีคมด้วยเหมือนกันเพราะว่ามัน5ดาบขึ้นมา ระวังปัญหาที่มาจากคน โดยถ้าหากตำแหน่งสุขภาพก็แสดงว่าอาจจะมีใครมาทำให้หนักอกหนักใจแล้วมันส่งผลกระทบต่อร่างกายจนเจ็บป่วย ก็ต้องระวังนะช่วงกลางสัปดาห์แล้วก็ช่วงปลายสัปดาห์ระวังอุบัติเหตุนิดนึงด้วยความที่ The Tower ขึ้นมาอย่างเงี้ยให้ระวังอะไรที่มันปุบปับหุนหันพลันแล่น ระวังมากๆเลยนะคนเกิดวันศุกร์เรื่องสุขภาพช่วงกลางกับปลายสัปดาห์แอบเปิดเพิ่มอีก1ใบ จะมีการสูญเสียเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรเกิดขึ้น ให้ระวังเลือดตกยางออกระวังอาการ ล้ม หมอนนอนเสื่อหรือว่ามีการถลอกปอกเปิก มีเลือดออก ตามร่างกาย ให้ระวังไว้นิดนึงช่วงกลางสัปดาห์ช่วงปลายสัปดาห์ ยังไม่ค่อยดี เปิดมาอีกหนึ่งใบก็ยัง8ถ้วย บางอย่างมันเหมือนกับมันครบรอบวงจรที่คุณจะต้องเจอแต่ไพ่บอกว่าถ้าหากคุณสามารถ ทำใจให้มัน ปล่อยวางได้แล้วก็มีสติระวัง แล้วพูดตรงๆว่าก่อนที่จะเกิดอะไรขึ้นมาคุณจะต้องมีลางบอกเหตุอะไรนิดๆหน่อยๆออกมาแล้วล่ะ ว่าเดี๋ยวจะต้อง มีอันเนี้ยเรื่องราวประมาณอย่างเงี้ยที่ทำให้เจ็บไข้ได้ป่วยหรือมีเหตุอะไรให้เลือดตกยางออกเกิดขึ้นถ้าหากคุณได้รับ เรียกว่าอะไรอะสังหรณ์ลางสังหรณ์แบบนั้นมาคุณอย่าเพิ่งเพิกเฉยกับมันนะ อะไรที่ ไม่ควรเข้าไปข้องเกี่ยวหรือไม่ควรไปยุ่งก็อย่าไปยุ่งอย่าไปข้องเกี่ยว นะบอกเลยเหมือนไพ่บอกว่าให้ละวางจากบางสิ่งบางอย่างมาแล้วจะทำให้สุขภาพและชีวิต รอดปลอดภัยไปได้ แม้ว่าไอ้สิ่งที่เข้ามา ล่อหลอกมันจะน่าสนใจขนาดไหนก็ตาม บางคนเพื่อนหรือใครอาจจะชวนให้ไปเที่ยวหรือไปที่ไหนที่ไหนที่ไหนแต่คุณมีความสังหรณ์แปลกๆเฮ้ยมันไม่น่าจะไปมันไม่น่าจะดีว่ะคือมันน่าสนใจมากเลยนะแต่ฟีลลิ่งมันไม่ได้อะฟีลลิ่งมันเหมือนกับไปแล้วแม่งจะมีเรื่องอะ มันจะต้องเป็นฟีลแบบเฮ้ยไปแล้วแม่งมีเรื่องแน่ๆแต่ไอ้ที่เพื่อนชวนหรือใครชวนแม่งน่าไปมากเลยอยากไปมากเลย ถ้าหากมีฟีลลิ่งนั้นขึ้นมาก็เชื่อลางสังหรณ์เชื่อจิตเชื่อใจตัวเองนะไม่ไปดีกว่านะ ไปแล้วมีเรื่องแน่ๆ เจ็บป่วยแน่ๆหรือมีเหตุอะไรแน่ๆเลยงั้นไม่ต้องไปนี่ไพ่ขึ้นบอกว่าให้ละวางไปเลยถึงว่ามันจะน่าสนใจแค่ไหนก็ตาม เกี่ยวข้องกับสุขภาพ สุขภาพโดยรวมก็หมายถึงความสวัสดีความปลอดภัยของชีวิตของตัวเองด้วยนะจ๊ะ โอเคสุขภาพผ่านเรามาดูเรื่องโชคลาภกันบ้างคนเกิดวันศุกร์ โอ้โชคลาภสวยมาก ช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยโชคลาภจะมาจาก งาน ยิ่งงานที่ทำด้วยฝีมือของตัวเองด้วย skill ของตัวเองมีความมุ่งมั่นตั้งใจเนี่ย จะได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรบางคนรู้สึกว่าเฮ้ย ทำอะไรออกมาขายสักอย่างแต่ว่าคุณทุ่มเทคิดประดิษฐ์ประดอยขึ้นมาแล้วมันให้ผลตอบแทนที่แบบเฮ้ยมีคนชอบแล้วเขาเหมาไปเลยเว้ยเขาเอาไปเยอะมากเลยซื้อไปเยอะมากมาเลยก็ถือว่าเป็นโชคลาภได้อย่างหนึ่งโชคลาภมาผ่านงานผ่านฝีมือตัวเองความทุ่มเทของตัวเองที่ได้ลงแรงไปแล้วทำด้วยความรักความชอบมีความสุขด้วยนะนี่โชคลาภจะมาจากการงาน แต่ว่าช่วงกลางสัปดาห์จะยังนิ่งๆอยู่ไม่ค่อยมีอะไร ไพ่บอกช่วงกลางสัปดาห์ไม่เหมาะแก่การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือไปแข่งขันทำอะไรทั้งสิ้นช่วงกลางสัปดาห์ไม่เหมาะเลยแม้แต่นิดเดียว ช่วงปลายสัปดาห์มีสิทธิ์ใช้โชคได้ลาภได้สิ่งดีๆมาจากคนรักคู่รักคู่ครอง หรือแม้แต่เพื่อนสนิทที่คุณสนิทด้วยมากๆ เพราะว่าเป็นไพ่2ถ้วย Two of Cups หรือบางคนอาจจะได้โชคลาภมาเป็นรูปแบบของความรัก ความสัมพันธ์ที่ดีอะไรแบบนี้ หรือบางคนโชคลาภมาในแนวแบบ ได้แฟนอะ อุ๊ย เป็นแฟนกันเถอะอะไรอย่างนี้ บางคนก็อุ๊ยแต่งงานกันเถอะ ก็ถือว่า ถ้าหากพูดตามที่โบราณเคยพูดกันก็คือโชคลาภเป็นสัตว์สองเท้า <laughs> คือเขาพูดกันอย่างนี้จริงๆนะ ก็คือ ได้แฟน ได้เพื่อน ได้คนรัก ได้คนที่เข้ามาดูแล support ชีวิตอะไรแบบเนี้ย แต่อันนี้ไพ่รายสัปดาห์นะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งฟันธงอะไรมาก เพียงแต่ว่าจะมีโอกาสได้สิ่งดีๆมาจากคนรักคู่ครอง หรือว่าเพื่อนสนิท คนที่คุณรู้สึกสนิทด้วยมากๆ buddy ของคุณ partner ของคุณอะไรอย่างเงี้ย ที่คุณสนิทด้วยอ่ะ โชคลาภจะมาทางนั้น หรือบางคนก็ได้ไปแบบว่าออกแนวแบบว่า คนรักนั่นแหละคือโชค คนรักคู่ครองนั่นแหละคือโชคลาภของคุณ ได้คนดีเข้ามาในชีวิตอะไรประมาณนี้นะ โอเค เรียบร้อยเรื่องโชคลาภจบแล้วของคนเกิดวันศุกร์ เรียบร้อยแล้วจ้า สำหรับดวงรายสัปดาห์คนเกิดวันศุกร์นะจ๊ะ ชอบกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ได้นะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้ลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย